ครับผมสวัสดีครับ มื้อนี้เป็นวันที่3นะครับมีนา65นะครับ ฝนตกเนาะ ก็เลยพามาเบิ่งถ้ำบอนครับ ถ้ำบอนบ้านแปดอุ้มตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลนะครับ มาฮอดแล้วก็ลงมาตามทางลงนี่แหละครับ มาเรื่อยๆนี่ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนี่ ย่างมานี่คิดว่าหลายท่านก็เคยมาเนาะครับเนาะ บางท่านก็ยังบ่ทันเคยมานะครับก็ ฝากแชร์ซอยกันนะครับเด้อ ให้เพิ่นเห็นนะครับ บ้านเฮามีหม่องเที่ยวงามๆนะครับ โดยเฉพาะตอนนี้ พายุมันมาเนาะก็มีน้ำเนาะ ก็เลยต้องขึ้นมาจักหน่อยล่ะ มาเก็บภาพแหน่มาเบิ่งว่าน้ำตกมัน งามบ่ มาฮอดเฮาก็แต่ว่าตอนนี้เลี้ยวลงมาทางน้ำตกก่อน พามาเบิ่งดูนี่ เป็นจั่งใดนี่เสียงน้ำจอกๆอยู่นี่ นี่ครูบาอาจารย์มันเฮ็ดหม้องยืนชมวิวแบบงามเลยเลยครับ ที่วัด มีแกะสลัก หลายอย่างฝั่งนี้มีสะพานแขวนนำสะพานแขวนเพิ่น ย่างข้ามไปเลย สวย เบิ่งตรงนั้นแล้วที่นี่ขึ้นมาตรงนี้ปั๊บจะพ้อพระเจ้าห้าองค์นะเพิ่นแกะเข้าไปในหินใหญ่เลย เดี๋ยวเราไปเบิ่งน้ำตกใกล้ๆ ก็นี่ละไปนำทางนี่ละ ใช่แน่อยู่ หลายเติบอยู่ฝนตกที่เบิดมือ หรือสองมือเนี่ยสองมือเนี่ยตกเบิดมือเบิดคืนบ่อยู่แล้ว เราจะย่างลงมาข้างล่างนี่เด้อไปตามทางข้างล่างนี่เดี๋ยวจะพา ลอดไปเบิ่งใกล้ๆจักหน่อย นี่ ขนาดฝนนี่งามแฮงครับนี่เบิ่งอีกมุมหนึ่ง หน้าฝนนี่น้ำมันจะเป็นแพงเลยนะ สวยงามนะฝั่งบนแนมเห็นสะพานแขวน เบิ่งใกล้ๆนี่ สวยงาม ถ้าเราย่างลอดตรงมาเลยนะครับมาฝั่งนี่ มี รูปปั้นอยู่นี่งูใหญ่บ่ นะครับมาตรงนี้ปุ๊บเราจะเห็น น้ำตกมุมนี่ล่ะนี่ สวยงามครับมุมนี่ น้ำหลายๆงามบัดนี้เราย่างลอดไปต่อเด้อบัดนี้เราย่างลอดถ้ำไปฝั่งนี้มันจะมาพ้อสะพานแขวนนะครับ ข้างด้านนี้ ที่จริงเรามาแต่พุ่นก็ได้แต่ที่นี่เราไปจากทางนี้นี่ตอนนี้ย่างมาฮอด ประมาณกลางๆเลยเดี๋ยวจะให้ชมวิวถ้าน้ำหลายๆนี่จะงามนะครับ นี่วิวกว้างๆนะครับอยู่กลางสะพานเลยเด้นี่ ถ้าเฮามาเที่ยว พาเขาลอดเข้ามาในถ้ำแล้วนะครับ พาวกมาทางนี้ ลอดเข้ามาในถ้ำแล้ว บัดนี้เฮามาชมเบิ่งความสวยงามตรงนี้นะครับ ขึ้นมาด้านบนนี่ เฮามากราบพระกราบหยังกันแล้วนะครับ สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ หรือผู้ใดสิขอโชคขอลาภก็ว่าไปเนาะครับเนาะ แล้วแต่คนเด้อ ตัวนี้ ดวงดีโชคหมานก็ทุกคนนั่นล่ะ บัดนี้เฮาก็ชมความสวยงามตรงถ้ำนี้แล้ว เฮาก็เดินทางกลับ ทางเฮาลงมานี่ละ นี่ละ ถามพญานาคเพิ่นนี่ละ ขึ้นเมือ ครับ พอเฮาขึ้นมาฮอดนะครับเนาะ ก็สิเมื่อยแน่ล่ะจักหน่อย เซามีแฮงจึงไปต่อ นี่ ถ้ามาตามทางอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นพระใหญ่นะครับ สวยงามนะครับ ครูบาอาจารย์เพิ่นเฮ็ดนะครับ อยู่บนเขา ไปขึ้นข้างบน ไปเบิ่งองค์พระใหญ่นะครับเนาะ ครับ สูงๆ สิวิวงามเด้ เราจะเห็นวิวกว้างๆ เนาะ นี่องค์พระใหญ่ครับ สวยงามเลย มา กะเที่ยงๆ กะสิฮ้อนแน่เด้อล่ะ ย่างมาใกล้ๆ ย่างมาใกล้ๆ มาเบิ่งอีหยังนี่ พญาเต่าตัวนี้ อันนี้ครับ เป็นพญาเต่าใหญ่ ด้านหลังก็เป็นองค์พระใหญ่ พู้น แบบสูงเลย งาม ที่นี่เป็นวิวด้านหน้าเด้อนี่ นี่วิวด้านหน้า สูงๆ สวยงามครับ อ้าว ชมวิวแล้วได้เวลากลับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ ที่รับชมฮอดสุดท้ายแล้วนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามกันแน่ครับ มีหม่องใดงามๆ สิเอามาให้ชมอีก ครับผม ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ